สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายคอนโดย่านสวนดอกนะคะ ทำเลใกล้โรงพยาบาลสวนดอก มช นิมมาน สนามบินเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ เป็นคอนโดเพิ่งอยู่ได้ปีกว่าเองนะคะ อยู่ชั้นสองค่ะ เดินเข้ามาก็จะเป็นแยกสัดส่วนชัดเจนนะคะ เป็นห้องรับแขก ห้องนอนกั้น มีประตูกั้นเรียบร้อยนะคะ มีห้องครัว มีห้องน้ำ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบ ติดแอร์ทั้งตรงส่วนห้องโถงแล้วก็ห้องนอนเรียบร้อย หากใครสนใจนะคะ คอนโดนี้กู้ได้เต็มค่ะ หรือเป็นเงินสดก็ได้นะคะ สามารถติดต่อขอนัดชมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ